สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องของวันที่ 21 กันยายน 2568 เนาะ มื้อนี้แม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยก ให้ครบจบทุกสำนักแล้วเนาะ ในคลิปนี้แม่เพนจะมานำเสนอแนวทาง ซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสว แล้วก็มีของเซียนศรีสะเกษ แล้วก็มีของ @ มารวยนะคะ งวดนี้มีแต่ตัวเน้นๆ มานะคะ สามสำนักนี้บ่ได้ให้หลายคู่นะคะ ของเซียนศรีสะเกษบนคู่เดียว ล่างสองคู่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นให้ตัวใดนะคะ แม่เพ็ญก็ขอฝาก FC ทั้งช่องเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ ตัวเลขจะเข้าจะหลุด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแน่นะคะ เพราะว่าเป็นช่องน้อยๆ เนาะ คนเบิ่งบ่หลาย คนติดตามบ่หลายนะคะ ขอกำลังใจจาก FC ทั้งช่องมาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งรัวๆ ให้แน่เด้อ แชร์คนละสองสามแชร์ให้แน่นะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ท่านแจ้งมาว่า ขอให้เอาชัวร์ๆ แบบงวดที่แล้วก่อนนะคะ ค่อยจะลงให้นะคะ เพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นเฮ็ดได้แล้ว แต่ว่าขอชัวร์อีกสักวันสองวันนะคะ เพิ่นจะลงให้นะคะ FC อดใจรอกันเด้อ ผู้ใดรอของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็คอมเมนต์ใต้คลิปคำว่ารอ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจพ่อ ขอให้พ่อให้เข้าอีกเนาะค่ะ พอสมกับ FC ทั้งช่องทุกคนรอคอยนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ ผู้ใดที่รอลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะ ก็รอได้ เพราะว่าตอนนี้แม่เพ็ญได้มาแล้วค่ะ สามสำนัก สี่สำนัก บางเทื่อแม่เพ็ญจะเฮ็ดคลิปนี้แล้ว แม่เพ็ญจะเฮ็ดคลิปลงให้เลยเนาะค่ะ ลาวพัฒนา แล้วก็จะลงของแม่น้องคำแพงพร้อมไปด้วยกันเลยนะคะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของสามสำนักด้วยกัน อะไร คำแพงแกงส้ม ยิ้มมา สวัสดีจ้าก่อน อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครอบครัวตัวยุ่ง
หลอกคนเอามา
ไปไหน ไปไหนกัน เอา
ไปซื้อขนม
ไปซื้อขนมอีกแล้ว โอ้ย ซื้อแต่ขนมเนาะ คำแพงแกงส้มค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวตัวยุ่งด้วยนะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลรัฐบาลไทยของเจ้าแรกงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ไสวเนาะ นี่ค่ะ ซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย อาจารย์ไสวให้มาเด่นที่ 3 4 5 เนาะ เพิ่นว่าเด่น 4 ล่าง แต่ว่า 4 มาบนนะคะ FC ก็ถือว่าเข้าอยู่เด้อเนาะค่ะ แม่เพิ่นก็เลขเพิ่นนะบนล่างอยู่แล้วเนาะค่ะ สามตัวนี้ผู้ใดมีวิ่งรูดเด็ดเด็ดตัวเดียวเอามาจับใส่เลยค่ะ ไม่บนก็ล่างแน่นอนเนาะค่ะ นี่ค่ะ 4 มาบน เลขออก 646 บนนะคะ นี่ค่ะ ก็เข้าที่ 4 เนาะ ส่วนล่าง 585 มาล่างนะคะ ยังเข้าอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่นจับคู่งวดนี้บ่เข้านะคะ เลขติดหลุดเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษนี่ค่ะ วิ่งบน 6 เม็ดเดียวนะคะ เพิ่นให้ 364 เม็ดเดียว เลขออก 646 นะคะ ก็ออกตัวกลับเนาะ เน้น 64 กับ 63 ออก 46 บนนะคะ ก็เข้าเนาะค่ะ ของเซียนศรีสะเกษนะคะ งวดนี้บ่ได้ให้หลายคู่ค่ะ FC เพิ่นฟันธงบนคู่เดียวเน้นๆ นะคะ ไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นคู่ใดนะคะ ถืกใจ FC บ่เท่านั้นแหละเนาะ มักบ่เท่านั้นแหละเนาะ ส่วนของ @ มารวยนะคะ ให้ชุด 3 ตัว ตัวบนมา 2 ชุดเนาะค่ะ ถ้าตัดเล่นก็จะได้ที่ 58 ล่างนะคะ ของ @ มารวยงวดที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ นะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ สามสำนักนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ผู้ใดซื้อเลขไม่ติด 3 ตัวนี้ ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเลขติด 3 ตัว งวดนี้ได้มา 2 3 4 นะคะ เลขเด่นที่ประกบใส่ 3 ตัวนี้ อาจารย์ไสวให้มาเป็นแค่แนวทางเบิ่งไว้เฉยๆ นะคะ เบิ่ง ดูไว้เฉยๆ <laughs> ก็มี 5670 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไสว ใกล้วันเลขออกอาจารย์ว่าจะจับคู่ให้นะคะ อันนี้เอาไปเป็นแนวทางกันก่อน ผู้ใดมีวิ่งรูดดีๆ เด็ดๆ ให้มาจับใส่ทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะ เนาะ ของอาจารย์ไสวก็ได้มาเลขติดงวดนี้ 2 3 4 เลขเด่นตัวประกบก็คือ 5670 นั่นเองค่ะ ไผมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้ ทุกๆ อย่างเป็นแค่แนวทาง ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่เหมือนเดิม เลขติด 3 ตัวนะคะ มาทั้งบน มาทั้งล่างเนาะ 4 มาบน 5 มาล่าง งวดนี้เลขติด 3 ตัว บนล่างนะคะ บ่ได้เขียนบนล่างให้เนาะ ก็ได้มา 2 3 4 เลขเด่นประกบก็คือ 5670 นะคะ งวดนี้ ผู้ใดมักตัวใดกระซิบกระซิบมาใต้คอมเมนต์ได้เด้อนะคะ มาต่อที่ของ @ มารวย งวดนี้ฟันธงเม็ดเดียวค่ะ 3 ตัวบน 583 เม็ดเดียวค่ะ ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 83 กับ 53 ชุดรอง 2 ตัวบนล่าง 43 63 62 นะคะ ของ @ มารวยเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ ให้มาเนาะเป็นชุด 3 ตัว แต่ว่าเลขอยู่ในชุด 3 ตัวออกล่างเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็เคยบอกแล้วถ้าว่าเพิ่นให้หน่อยคู่แบบนี้ตัดเล่นด้วยเนาะค่ะ แต่ถ้าตัดเล่น ถ้าผู้ใดตัดเล่นคือว่าได้นะคะ ผู้ใดบ่ตัดเล่นก็ถือว่าบ่ได้เนาะ เนี่ยค่ะ กะงวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่น บ่มีวิ่งรูดนะคะ เพิ่นบ่ให้มาเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้เลยนะคะ เม็ดเดียวบน ชุดบนหนึ่งชุดเท่านั้นก็คือ 583 ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 83 53 ชุดรอง 2 ตัวบนล่างมี 43 63 และ 62 นะคะ มาเบิ่งดูเลขติด มีบอนี่ มีติดบอนี่ค่ะ มีอยู่ มี 3 มี 2 นะคะ งวดนี้มี 3 มี 2 ของ @ มารวยติด เลขติดเนาะ โอเคนะคะ ไปเบิงของเซียนศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะ FC จ๋า เซียนศรีสะเกษงวดนี้ค่ะ ให้มาบนเม็ดเดียว วิ่งบนก็คือ 7 นั่นเองนะคะ 3 ตัวบนชุดเดียวเน้นๆ 374 2 ตัวให้เม็ดเดียว 74 เท่านั้นนะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ FC จ๋าเนาะ บ่แม่นเพิ่นฟันธงตัวใดแล้วเอาแต่ตัวนั้นเนาะ ก็ต้องตัดเล่นกันแน่นะคะ ส่วนล่างค่ะ ล่างวิ่ง 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้น 16 รอง 18 นะคะ ของเซียนศรีสะเกษเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ ของเพิ่นบนเข้าเนาะค่ะ เข้าวิ่ง เลขวิ่งเพิ่นเข้าทุกงวดเลยเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าแน่บ่เข้าแน่ แต่งวดที่แล้วจับคู่เข้านะคะ งวดก่อนเนาะค่ะ เพิ่นจับ 5 6 7 5 6 อะไรนะ มีสองชุดเนาะ เลขออก 56 บนเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้ตัดสองตัวให้ อันนี้คือกันเด้อค่ะ เป็นบทเรียนนะคะ FC เนาะ ถ้าเพิ่นบ่ตัดให้ตัดเล่นแน่นะคะ เสียดายบัตรออกมาเนาะ บ่ได้ตัดเล่นนะคะ นี่ค่ะ งวดที่แล้ววิ่ง 6 บนเข้านะคะ ล่างหลุดเนาะ งวดที่แล้วล่างบ่เข้า แต่ว่าเข้าแค่บนเด้อ จับคู่ก็เข้านะคะ ออกตัวกลับให้มา 64 เน้น 64 เลขออก 46 บนเนาะ งวดนี้วิ่ง 7 บนเม็ดเดียว 3 ตัวบน 374 2 ตัวบน 74 เม็ดเดียวเนาะ ตัดเล่นด้วย ส่วนล่างวิ่ง 1 เม็ดเดียว เน้น 16 รอง 18 นะคะ นี่ค่ะ เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ มาเบิ่งของอาจารย์ไสว ตรงกันบ่ นี่ค่ะ ตรงอยู่เนาะ นี่ค่ะ ตัวประกบก็มี 7 แล้วก็มี 3 นี่ 3 4 เนาะ ก็ตรงกันอยู่นะคะ ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะ ทุกๆ อย่างเป็นแนวทางคือเก่านะคะ มาเบิ่งเลขวิ่งบนของอาจารย์ตี๋แปดริ้วที่ให้มาเนาะ งวดที่แล้วก็วิ่งบน 6 เม็ดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ส่วนงวดนี้เพิ่นให้มาวิ่งบน 6 เม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะ จับคู่ 5 6 2 เนาะ นี่ เลขก็ตรงกับของอาจารย์ไสวอยู่เด้อเนาะค่ะ นี่มี 6 6 3 6 2 เนาะ มี 5 สวยสวย FC เนาะ อ่ะ บัดนั้นค่อยสรุปให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ แคปหน้าจอ ผู้ใดมักตัวใดหยิบจับไปซื้อเอา หาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ผู้ใดมีตัวใดชอบเด่นๆ แน่ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแม่เพ็ญแน่ แม่เพ็ญก็จะได้ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ คลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ